รีวิวเครื่องเล่นเทปแบบวินเทจนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ National นะครับ Made in Japan นะฮะ ตัวนี้โมเดล RQ 317 ลำโพงในตัวนะครับ ตัวใหญ่ครับ น้ำหนักเยอะนะครับ แจ้งตำหนิก็คือไม่มี รางถ่านแค่นั้นเองนะฮะ แต่ใช้ไฟได้นะครับ ใช้ไฟ ดี ซี ได้ ผมมีหม้อแปลงแถมให้นะครับ ซื้อไปจะได้ทั้งตัวเครื่องแล้วก็หม้อแปลงพร้อมใช้เลยนะครับ หม้อแปลงมันจะใช้ไฟ หก โวลต์นะฮะ ลบในนะ ซึ่งผม ทำให้เรียบร้อยแล้ว ซื้อไปพร้อมใช้เลย เสียบ เสียบกับหม้อแปลงได้เลยนะครับ นะฮะ ด้านข้างก็จะมีมอนิเตอร์ แล้วก็รีโมท แล้วก็ไมค์นะครับ มีสายคล้องแขนเรียบร้อย พับเก็บได้นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ กอซ้ายกอขวา ม้วนบางม้วนที่ฝืนมากๆ จะไม่สามารถกอได้นะครับ เริ่มต้นนะ เสียบกับหม้อแปลงนะครับ กับหม้อแปลงที่แถมไปให้เนี่ยนะฮะ ด้านข้างนี้นะครับ ซื้อไปพร้อมใช้ครับนะครับ มีหม้อแปลงให้นะครับ แจ้งตำหนิก็ตามที่บอกก็คือไม่มีรางถ่านให้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันต้องเป็นช็อกเก็ตถ่านเฉพาะสีก้อนนะ ไม่มีรูตรงตรงรุ่นให้นะฮะ แต่ผมมีหม้อแปลงแถมให้นะครับ เข็มวิวทุกอย่างติดครบนะครับเนี่ย อย่างกอขวาเนี่ยฮะ สังเกตเข็ม เข็มได้หมดนะครับ ติดหมดนะครับ ไมค์ทุกอย่างได้ อัดได้นะฮะ ตัวนี้นะครับ อัดได้เข้าช่องไมค์ตรงนี้ จะมีช่องไมค์ตรงนี้นะฮะ ไมค์ record นะครับ จะมีปุ่ม pause ปุ่มอะไรต่างๆ เดี๋ยวทดสอบฟังเลยนะฮะ อี เจ็ด นะครับ เล่นแบบเปิดฝาอย่างนี้ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวลองกรอ มันจะกรอได้เป็นบางม้วนนะครับนะฮะ อันนี้กรอได้ กอขวา กอซ้ายนี่ปกติเลย แต่กอขวาเนี่ยจะได้เป็นบางม้วนนะครับ บางม้วนก็กอไม่ไปแล้วแต่ม้วนนะครับ อันนี้แจ้งตำหนินะครับ กอได้เป็นบางม้วนนะฮะ แต่จอกอซ้ายได้ปกตินะฮะ อันนี้กอซ้าย นะครับ อี เจ็ด นะเล่นเปิดฝาอย่างนี้ได้นะครับ volume อยู่ตรงนี้นะนะครับ volume จะอยู่ตรงนี้ อันนี้กอซ้ายกอขวา Play Record แล้วก็ Stop อันนี้ Stop นะ สถานะ วี ยู ทุกอย่างติดครบ เสียงดีครับตัวนี้ เลขเคาน์เตอร์เดินนะครับ เลขเคาน์เตอร์เดินปกตินะ เดี๋ยวก็ให้ดู เนี่ยมันจะกอได้เป็นบางม้วนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ดู เลขเคาน์เตอร์ไหลปกตินะครับ รีเซ็ตได้นะครับ ลำโพงตัวใหญ่ครับ เสียงดีนะครับ เครื่องไม่ใหญ่นะ เครื่องเเข้า soundbar ทั่วไปนะครับ
夕焼け
soundbar ไซส์โซนี่นะฮะ
雲よ、私は行きたいふるさとへ。幼い日の心のまま妹たち浜辺で歌おう。瞳閉じれば。
โอเคเราจบการรีวิวนะครับ ปุ่ม pause ก็ใช้ได้ปกตินะครับ ปุ่ม pause อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ชั่วคราวนะครับ ขอบคุณครับ